มูยังไงให้ขายดีสไตล์บ้านคุณแม่เบเกอรี่ที่จังหวัดนครสวรรค์มาไหว้ที่องค์มหาเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองนครสวรรค์คือวัดคีรีวงศ์ที่เขาว่ากันว่าขอพรครบทุกเรื่องใครอยากขายดี ต้องคลิกตามนี้เลย เป็นวัดที่อยู่บนเขานะคะ ใครจะมาก็ต้องเดินทางขับรถขึ้นเขา 2 กิโลเมตรนะคะ เพื่อจะไปบูชาหรือกราบไหว้นะคะ วัดนี้เป็นวัดที่มีคนมาสักการะเยอะมากๆเลย ที่นี่เขาก็จะมีธูปเทียนแพให้บูชาเพิ่มนะคะ เพื่อที่เราจะได้นำมาไหว้ และก็อย่าลืมเนียนๆ product ของเราไปด้วยนะ แล้วก็ท่องบทสวดตามนี้ได้เลยนะคะ ห้ามบนนะ ต้องไหว้ขอพรท่านให้ท่านเมตตาเรา ขอให้ลูกค้าดีๆ แบบนี้ทุกวันเลยนะเจ้าค่ะองค์ปู่ย่า จากนั้นเราก็ลงบันไดมาจะเจอพระแก้วมรกตสามารถท่องบทสวดตามนี้ได้เลยนะคะ และก็ขอพรให้ท่านช่วยดูแลปกปักรักษาเราจากภัยอันตรายต่างๆ ได้เลยค่ะ ลงบันไดมาชั้นสุดท้ายจะมีที่ปิดทองหลังพระ ให้ปิดทองและก็ขอพรไปด้วยได้เลย รับรองปัง ถ้าใครอยากรู้พิกัดนะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าไปมูที่ไหนตามมาเลย